สวัสดีครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับว่านี่คืออะไร นี่คือกระป๋องนะครับ กระป๋องสีนั่นเองนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ กระป๋องสี แต่ทำไมมีกระป๋องสีมาให้ดูคลิปนี้นะฮะ เพื่อนๆนะเห็นไหมครับ นี่ตรงก้นมันนะไม่ธรรมดานะ มันมีเดือยออกมาด้วยนะเพื่อนๆ เอาไว้ทำอะไรรู้ไหมครับ เดือยนี้นะครับ มันจะต้องมี อีกอันหนึ่งซ่อนอยู่ ด้านในกระป๋องนะ นี่ครับ นี่ฮะเห็นไหมครับ มันมีสายไฟด้วยเพื่อนๆนี่ สองสายนะครับ นี่ก็คือ มอเตอร์นะมอเตอร์เล็กๆอันนึงนะฮะที่ DIY หรือผลิตขึ้นมานะจากความคิดของ PORDAIPON เองนะว่า จะเอาไว้ใช้ประโยชน์อะไรนะมอเตอร์ตัวนี้นะกับอยู่ในกระป๋องนี้นะครับมันต้องทำหน้าที่ หมุนนั่นเองนะครับ แต่หมุนนั้นนะครับ มันจะหมุนอะไร อันนี้คือน่าติดตามนะครับ มันจะ ใช้งานแบบไหนนะก็คือเราจะใช้มอเตอร์ตัวนี้หมุนนะฮะ หมุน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  มันก็จะ มาตรงนี้เป็นเลื่อยตัวนี้หมุน เป็นเลื่อยตรงนี้นะที่จะหมุนนะนี่พอได้ปุ่นเจาะเรียบร้อยนะให้โผล่ออกมาแบบนี้นะ เนี่ย เป็นกระป๋อง ก็เดี๋ยวจะ สำเร็จแล้วจะมาให้ดูนะนี่คิดไว้นะว่า มันต้องทำหน้าที่ดีแน่นอนเลยนะครับ เนี่ย ก็อันนี้ติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ใต้กระป๋องนี่ครับเป็นมอเตอร์แล้วซ่อมสายไฟเดี๋ยวจะต่อสายไฟนี้นะเพื่อให้มันหมุนนะครับ นะ มันก็คือ ทำหน้าที่ เป็นโมบายนั่นเองนะครับ เป็นโมบายอีกตัวหนึ่งที่จะหมุน สินค้าหมุนอะไรก็แล้วแต่นะเดี๋ยวมันเสร็จเมื่อไหร่นะเดี๋ยวจะได้ ทดลองดูนะครับว่าโมบายตัวนี้มันจะใช้ได้ดีไหมนะครับ ก็ DIY นะทำเองนะคิดเองทำเองนะครับ ส่วนมอเตอร์ตัวนี้เอามาจากไหนนะมอเตอร์ตัวนี้คือตัวหมุนของพัดลมด้านหลังนั่นเองมอเตอร์เล็กนะกำลังสูงมากนะเพื่อนๆแต่ความช้าของมันจะช้ามากเพื่อนเห็นพัดลมสายไหม สายมาสายไปสายมาสายไปก็พัดลมตัว หลังพัดลมตัวนี้ก็คือจะมีมอเตอร์ตัวนี้นะครับอยู่นะหลังพัดลมที่เราใช้นะฮะโมบายตัวนี้ ตัวสายท้ายพัดลมนะ จะอยู่ ข้างหลังนะครับ ทำให้พัดลมสาย วันนี้PORDAIPONก็ DIY มาใช้กับ งานเนาะ เพื่อให้มันเกิด ความสวยงามหรืออะไรต่างๆแล้ว ว่ามันจะใช้ได้ไหมก็เดี๋ยว มาลองนะคือความคิด ว่าจะทำนะก็เลยทำดูนะฮะ ขั้นตอนทำไม่ได้ถ่ายเนาะก็เลยมาถ่ายที่ตอนมันเสร็จ ไปแล้วประมาณ 60-70% นะเดี๋ยวจะ มาใส่อีกทีนึงว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ คลิปนี้ก็มาให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับเป็นที่PORDAIPONทำ DIY ขึ้นมานะ เนี่ย มันก็จะเป็นจากใยอยู่นะ แล้วก็เอาออกเพิ่งทำเสร็จนะ เสร็จแล้วก็จะมาดูใช้งานว่ามันเป็นยังไงนะโมบายตัวนี้นะว่าใช้งานได้ดีไหมนะครับ จะมาอัปเดตนะเดี๋ยวต่อสายไฟอะไรเสร็จก็ น่าจะใช้ได้แล้วนะครับ คลิปนี้เนี่ย ก็ ขอลาเพื่อนๆไปแค่นี้ก่อนนะง่ายๆนะครับ ก็ท่านใดเข้ามาชมคลิปขอมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปครับคิดอะไรให้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ